ชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารา
นี้ไปเกณฑ์
ไม่ไม่ไม่
รับได้ทีเดียวเลยนะ
แล้วตอนเมียประเคนไม่ได้ประเคนอย่างนี้ นะนิด ตอนผู้หญิงประเคนให้สามีไม่ได้ประเคนอย่างนี้
เค้กผลไม้ดีต่อสุขภาพครับ วิตามินซีวิตามินซีเยอะ
ของพี่พี่แจ็คไปไหน
เอวเมปริปุณณังเปตานังอุปกัปปติ อิมิตัง